โหนะครับผมดูบอนสีสวนผมนะครับจากศูนย์นะครับผมตอนนี้นะครับเต็มสวนเลยนะครับเริ่มสะสมจากเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็การบำรุงเนี่ยดีมากๆนะครับผมบำรุงยังไงนะครับผมมีคำตอบนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับผมที่น่ารักทุกคนวันนี้นะครับนี่คือพระเอกของเรานะครับผมวันนี้ผมจะเอาน้ำหมักถั่วดำถั่วเน่านี่แหละครับผมถั่วแดงเนี่ยแหละก็มีทำคลิปไว้ให้แล้วเนาะนะครับผมก็ไปหาดูย้อนหลังได้นะครับผมก็จะใช้น้ำหมักนะครับไปผสมกับพระเอกอีกหนึ่งตัวหนึ่งนะครับผมที่จะบำรุงบอนสีนะครับอย่างดีเลยนะครับผมช่วยให้บอนสีเราแข็งแรงแล้วก็ใบสวยอีกต่างหากโตเร็วด้วยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือฮอร์โมนไข่นะครับฮอร์โมนไข่นะครับมีประโยชน์มากมายมีจุลินทรีย์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเอาไปฉีดพ่นเนี่ยคือดีมากๆนะครับผมเราจะใช้ผสมกับตัวน้ำหมักถั่วเน่านะครับแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอามาเทลงใส่บีกเกอร์นะครับผมบีกเกอร์น้ำที่เราเตรียมไว้นะครับเราจะฉีดพ่นอย่างนี้นะครับสัปดาห์ละสองครั้งเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมว่าสูตรน้ำหมักเนี่ยเราสามารถทำขึ้นมาเองได้นะครับปุ๋ยต่างๆเนี่ยผมมีคำตอบไว้ให้หมดแล้วเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับผมก็ทำไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าบางตัวนะครับปุ๋ยบางตัวนะครับอาจต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับในการทำนะครับก็ยังไงให้อดทนนะครับสำหรับมือใหม่หัดเข้าวงการบอนสีและยังไม่รู้วิธีบำรุงนะครับลองมาดูการบำรุงสูตรนี้นะครับว่าผมบำรุงยังไงนะครับผมใช้อะไรนะครับผมสูตรนี้นะครับใช้น้ำหมักถั่วเน่ากับ ฮอร์โมนไข่นะครับบำรุงใบนะครับในการฉีดพ่นนะครับเราฉีดไปหมดเลยนะครับเพราะว่า จะช่วยให้ใบนะครับสุขภาพแข็งแรงและใบสีสวยสดนะครับผมใบใหญ่อีกต่างหากนะครับผมไม่ว่าเราจะอยู่ในกระถางเล็กๆอะไรยังไงนะครับเขาก็จะแข็งแรงสุขภาพดีนั่นเองนะครับดูได้นะครับหลังจากที่ผมลองฉีดพ่นมาสักระยะแล้วนะครับอันนี้ผมฉีดมาประมาณสามครั้งแล้วนะครับผมก็เห็นผลได้มากนะครับว่าบอนสีตอบสนองต่อปุ๋ยสองตัวนี้ดีมากๆนะครับผมไม่ว่าเราจะนำไปฉีดที่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับหรือพืชผักสวนครัวนะครับพวกพืชกินใบพวกพริกพวกอะไรอย่างนี้นะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าปุ๋ยฮอร์โมนไข่นะครับกับน้ำหมัก ถั่วเน่านะครับมีสารอาหารและธาตุครบมากๆนะครับเป็นปุ๋ยที่ดีต่อพวกบอนสีแล้วก็พืชผักต่างๆนะครับผมอย่างดีเลยนะครับผมก็นะครับผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆลองไปหาทำเก็บไว้นะครับเพราะว่าดีมากๆนะครับแล้วก็การทำปุ๋ยทั้งสองอย่างอาจจะใช้ต้นทุนไม่มากนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการลดต้นทุนปุ๋ยในระยะยาวที่เราจะต้องไปซื้อน้ำหมักออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับลองนำมาทำใช้เองนะครับผมผมบอกเลยว่าเห็นผลนะครับ จากที่สังเกตผมนะครับ เพราะว่าผมจะปลูกที่ outdoor นะครับ แบบว่าไม่ได้อบในโรงเรือนก็เพื่อนๆที่ติดตามมานะครับ ก็จะเห็นว่าบอนสีผมเนี่ยเขาก็โตวันโตคืนตามระบบของเขานะครับ ตามธรรมชาติของเขาไม่ต้องกับให้โตเร็วไม่ต้องอะไรนะครับ แค่เราบำรุงถูกวิธีบำรุงถูกปุ๋ยถูกสูตรนะครับ ผมบอกเลยว่าเห็นผลมากๆนะครับ ผมอย่างพวกอีเหนาอย่างนี้นะครับ อย่างนกกระทาอย่าง ลูกไม้ป่าก้านดำอย่าง กุสุมาเนี่ยนะครับ ผมบอนสีเนี่ยแล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรนะก็เป็นตัวนารายณ์เรือนภพนะครับ ผมเขาก็ไม่เห็นทิ้งใบมาสักระยะแล้วนะครับ หลังจากที่ทิ้งไปสองใบนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะแตกใบให้เราอีกต่างหากนะครับ ดูอย่างนางใหม่ที่ผมกำลังฉีดนี่นะครับ ผมเขาก็แตกใบขึ้นมาดีของเขาเป็นปกตินะครับ นี่นะครับ ผมดูนะครับทับซิงสยามนี่นะครับ ผมดีมากๆนะครับ ที่เขาตอบสนองแล้วก็ตัวนี้นะครับจำชื่อยังไม่ได้อีกนะครับ ผมดูกอดูพุ่มดูหลอดเขานะครับ ผมดูใบก้านยาวอีกต่างหากนะครับ ขนาดปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ก็ยังได้ประสิทธิภาพในการ เติบโตขึ้นมาอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ปุ๋ยที่เราบำรุงนะครับ มันดีต่อบอนสีนะครับ เราไม่ต้องไปใช้สารเคมีเลยต่างหากเลยนะครับ ผมก็นะครับสูตรนี้นะครับ หากชอบสูตรนี้ลองนำไปใช้ได้ แล้วก็ปรับปรุงใช้ที่สวนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ผมว่าใช้บำรุงสูตรไหนให้แตกกอแตกอะไรขึ้นมาเร็วเนี่ยนะครับ บอนสีเราแข็งแรงอีกต่างหากเนี่ย ผมมีคำตอบให้เสมอนะครับ ผมลองนำไปใช้แล้วก็ลองติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย